สวัสดีครับลุงดำก็พามาดูตอนยามเย็นนะครับตอนนี้ประมาณ 16:30 น.ครับตอนนี้ ก็มาดูฟางข้าวนี่ครับนี่ นะครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกที่อู่ทองเยอะนะครับ แต่ในนี้ก็ไม่ตก ตกเสร็จแล้วก็นี่ก็มาดูฟางข้าวที่อัดนี่ก็เรียกว่า ฟางข้าวเขาจะมีกล่องเขาจะอัดนี่เขาจะมีรถกับฟางเลยนะ ตอนแรกก็คือรถมาเก็บฟางก่อน พอหลังจากนั้นก็ พอตากได้สักพักนึง มากลับฟางก่อน พอกลับฟางเสร็จแล้วปั๊บนี่ได้อย่างนี้นะ ที่ได้อย่างนี้ก็ พอได้เวลาให้ฟางเขาเรียกว่าถ้าฟางที่ลักษณะว่า ฟางข้าวถ้ามันชื้นไปมันจะเป็นเชื้อราในตัวฟาง นะครับเขาจะให้ตัวนี้มากลับฟาง ให้เป็นเชื้อรานะครับนี่ เชื้อรานี่ก็ไม่เป็นเชื้อรา กับฟางแล้วก็มาอีก 2-3 วันมาดูว่าแห้งจริงแล้วเขาก็ใช้รถอัด นะครับรถอัดไปแล้วนี่เขาจะดูว่า ฟางแห้งดีไหมเข้าไปในเก็บในกองฟางแล้ว เขาเรียกว่าไม่มีการเกิดเชื้อราในตัวฟางข้าว นะครับ ให้เขาเรียกเก็บไว้นานๆนี่ รถอัดฟางก็จะอยู่นี่นะครับรถอัดฟางอยู่ นี่นะครับนี่ ฟางข้าวรถอัดฟาง ไร่หนึ่งก็ได้เยอะนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่า ไร่หนึ่งตกประมาณเท่าไหร่นะครับนี่ ไร่หนึ่งตกประมาณกี่บาท นะครับไร่หนึ่งตกประมาณกี่บาท ถ้าข้าวหนาๆก็ได้ข้าวเยอะถ้าข้าวน้อยก็ได้ข้าว ถ้าข้าวหนาๆนี่ก็ได้ฟางเยอะนะครับนี่ ถ้าข้าวน้อยก็ได้น้อยตามไป นะครับนี่แล้วแต่ว่า จังหวะข้าวมากหรือข้าวน้อยนะครับตอนนี้ ถ้าข้าวหนาๆนี่ก็โอ้โหฟางนี่เต็มเลย ที่เราเห็นนี่ประมาณสัก500กว่าก้อนได้แล้วนะเนี่ย นะครับ500กว่าก้อน นะครับนี่ แต่ที่นี้ไปก็ส่งขายทั่วประเทศไทยอ่ะ นะครับแต่ที่นี้ ฟางข้าวนี่ก็ผู้ชำนาญการเกี่ยวกับฟาง นี่ เขาจะว่าฟางแห้งดีแห้งไม่ดี ถ้าฟางเปียกนี่เขาจะไม่เอาไปหรอกครับ เพราะฟางเปียกเอาไปแล้วที่นี่มันจะเกิดเชื้อรา และเกิดเชื้อราก็ก้อนหนึ่งก้อนสองก้อนสาม ก็เสียเลยนะครับตอนนี้ นี่เครื่องเขาจะ อัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางนี่จะลักษณะว่า เครื่องรัดเครื่องอัดฟางนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะครับนี่ จะดีมากเลยเครื่องอัดฟาง นะครับมีหลายรุ่นหลายห้อง แต่ฟางสุพรรณบุรีนี่ฟางเขาเรียกว่า ใช้ได้เลยนะครับนี่ ใช้ได้เลยแล้วก็เป็นฟางที่ สำคัญก็คือว่าแห้งสนิทนะครับ รถอัดฟางมาแล้วครับนี่ มาแล้วตึ๊บตึ๊บนะครับ นี่เขาเรียกรถอัดฟางนะครับนี่ เครื่องจักรทำงาน พอเต็มแล้วก็รัดหล่นเลย นะครับนี่ นั่นหล่นแล้วครับพอรัดแล้วเขาก็จะหล่น นี่ครับไหลขึ้นมามีเครื่องจักร โอ้มาแล้วนี่ โอ้แล้ว ไป นะครับ นี่ ไปยังไม่ ครับ นี่ครับก้อนฟางไปแล้วเขาก็จะดัก อัดวนไปตามที่รอยไถแล้วอัด พอตัวไหนถึงกล้องแล้วเขาก็จะไหลไปเรื่อย นะครับนี่ ตกแล้วครับตกแล้วเขาก็วนไปเรื่อยๆนู่นไปนู่นแล้วครับ ใครไม่เห็นรถอัดฟางนี่ก็มาดูได้ครับ คุณอัด ฟางราคาหลายตังค์ไปแล้วนู่น นะครับนี่ ส่วนรถอัดฟางไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเครื่องจักรก็ทำงานนะครับนี่ เขาจะมีรถอัดฟางไม่ใช่ว่าเกี่ยวเสร็จเลยนี่ครับเขาจะไม่อัดฟางเลยนะครับ เขาจะตากไว้สัก3 วันหรือ4 วัน พอให้ฟางแห้งมันจะมีรถ เขาเรียกว่ารถไถลากไอ้ตัวที่กลับฟาง ฟางเขาอยู่ถ้าแบบนี้เขาจะกลับอีกทีมันก็ กลับอีกด้านหนึ่ง พอมันแห้งแล้วก็จะทำงานของเขาไปตามระบบของเขาแล้ว นี่ ถ้าหน้าข้าวนั้นหน้า ข้าวหน้าหนายิ่งได้ฟางเยอะ ได้น้ำหนักเยอะนะครับนี่ ถ้าฟางไหนที่ เนี่ยมีคนช่วยฟางไหนที่เขาเรียกว่า รถอัดฟางไปไม่ถึงก็จะมีคนช่วย เอาฟางมาเรียงไว้หน้ารถคือลักษณะว่า ไอ้ที่เขาเรียกว่าตกหลุมตกหลุมที่มีน้ำขัง หรือมีหลุมน้ำรถอัดฟางไปไม่ได้เขาก็จะ เอาขยับมาใกล้ๆไอ้เขาเรียกว่า ใกล้ๆรถ ล้อเขาเรียกตัวม้วนฟางใช่ตัวม้วนฟางแล้วอัดเลยในเครื่องนะครับนี่ คนนั้นเขาจะจัดฟางใหม่ทีว่า เศษของฟางไหนตกหล่นหรือยังไงเขาก็จะ จัดให้มันได้ขนาดของเขานะครับนี่ ไปของ คือตามระบบของเขาแล้วก็ไปแล้วหมด นะครับ สมัยก่อนนี่เขาก็ใช้ หอบใส่ท้ายเกวียนใส่ท้ายอะไรไปบ้านแล้วก็ทำเอาไม้ปักตรงกลาง แล้วฟางใส่เป็นกองกองกองนะครับสมัยก่อน บางทีตีแล้วก็ไว้ด้านนั้นครับ ไว้ตีแล้วก็วันไหนตีแล้วก็กองกันไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับ นู่นไปแล้วนะครับ ไปแล้วแล้วก็วนมาอีกรอบนึง นะครับวนได้จังหวะเขาวนปุ๊บ เครื่องเขาจะทำงานแล้วก็ เขาจะใช้ตัว ด้านหลังรถไถเป็นตัวหมุน หมุนในตัวอัดฟางให้เครื่องอัดฟางทำงานนะครับ ขับเครื่องด้วยหมุนด้วยนะครับ นะครับไปแล้วครับนี่ แต่นี่อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเย็นมากๆดูเขาอัดฟางครับ อากาศเริ่มเย็นเย็นมากๆครับนี่ อากาศฝนจะตกอีกไหม แต่คงไม่ตกพอเวลาเขาอัดฟางได้อย่างนี้เดี๋ยวก็มีรถ10 ล้อมารับ ไปใส่โกดังเลยนะโกดังเขาเรียกโกดังที่เขาว่า โกดังฟางนะครับเขาจะเลี้ยงไป เรียงไว้อย่างดีอัดเป็นแท่งๆเรียงไว้อย่างดีคือเป็นชั้นเป็นชั้นนะ แต่คนที่เรียงฟาง เขามีฝีมือนะครับเป็นเรียงเป็นชั้นๆชั้นนี้ชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นนั้นนะครับนี่ นะครับ นี่เครื่องจักรมาอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ ลุงทำก็จะให้ดูชัดๆว่าเครื่องอัดฟาง เครื่องอัดฟางนี่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ เราชอบว่ายี่ห้อไหน สิ่งสำคัญก็ถามผู้รู้นะครับ ลุงดำ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ เครื่องอัดฟางเลยครับ แต่ถ่ายให้ดูว่าการอัดฟาง ทำยังไงนะครับเครื่องจักรมาแล้ว นะครับแล้วก็มีปอรัดไวนะครับ สมัยก่อนนี่โอ้โหเก็บฟางไปให้ วัวควายทีหนึ่งลำบาก เดี๋ยวนี้เป็นก้อนๆสบายนะครับนี่ มีทั้งรถอัดมีทั้งรถตัดมีทั้งรถพ่นยา รถ พ่น ตัดหญ้าแล้วก็พ่นใส่ถังหอบไปเลย ใช้แรงงานน้อยนะครับ นี่มาแล้ว แต่ละอย่าง สะดวกสบายนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ เครื่องจักรเข้ามาแล้วนี่ โอ้กินฟางมันนะครับนี่ ครับ ฟางปุ๊บปุ๊บนะครับ โลที่กินฟางเนี่ยนะครับ โอ้โหเครื่องจักร นะครับ พอกินเต็มแล้วเต็มก้อนแล้วเขาก็ หล่นตุ๊บเลยนะครับนี่ หล่นนะครับ หล่นตุ๊บนะ ค่อยๆดัน นะครับหล่นแล้ว หล่นแล้วครับนี่ก้อนใหม่ก็จะมาดัน ก้อนเก่าตกไปนี่ครับนู้นไปแล้วครับ นี่นะครับรถอัดฟางสุพรรณบุรีบ้านเรา นะครับนี่ สุพรรณบุรีไปแล้วครับอัดจนจะหมดแล้วครับ แล้วไป 2-3 รอบก็หมดแล้วครับ แค่นี้นะครับลุงดำให้มาดูรถอัดฟางสุพรรณบุรี ฟางขายดีได้มาตรฐานครับสวัสดีครับ